อุ้ย ถ่ายตรงไหน ไม่รู้สิกินต่อ อร่อยเฉย กินสดแป๊บนึง
ขอโทษครับที่ให้รอนาน แต่กูหิวอ่ะไอ้เหี้ยสปอนเซอร์ไม่รู้จะเข้าไหม
สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่อง Mister My Nanay ครับ วันนี้ เราจะมา ตัวอย่างหนังใหม่กันเถอะให้กันเถอะกันนะครับวันนี้ อยู่กับหนังเรื่อง แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ครับเราเล่นไม่ใช่ มันจิตใจ สนใจมาเป็นสปอนเซอร์นะครับคาบี้นะครับผม ขนมยี่ห้อแจ็คนะครับผม เป็นสปอนเซอร์กันได้ กินไม่หยุดไม่หย่อนแล้วทีเนี้ย โอ้ มะเขือเทศเต็มซองแบบนี้ดู เห็นไหม เต็มซองจัด กินก็ไม่เคยอิ่ม ไม่ถามเลย <laughs> ว่างั้นแหละ วันนี้ อยู่กับหนังใหม่ของ ผู้กำกับคนนี้ครับ
ล้นหลามมากเลยนะครับใจฟูมากเลยนะครับ แล้วก็
ทุกคนจำกันได้ไหมทุกเฮ้ยลิ้นพัน
เป็นหนังไทยที่เปิดตัววันแรกสูงสุดตลอดกาลครับ
ทุกคนจำกันได้ไหม
ซึ่ง Amazing มากเลยนะครับ
ให้ทายครับเวลา 3 วินาที
ก็ ขอฝากธี่หยด 2 ด้วยนะครับขอบคุณผู้ชมนะครับ
โอเคหมดเวลาทายครับ จำกันได้แล้วใช่ไหมครับ ผู้กำกับหนังธี่หยดครับผมทั้ง2ภาคแล้วก็กำลังจะมีภาค3ครับแต่ตัวอย่างไม่มาแต่วันนี้หนังใหม่เขามาดิ กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่าท่าแร่ ถูกแล้วถูกแล้วตอนแรกอะตอนที่ผมยังไม่รู้จักชื่อเนี้ยผมมาว่าท่าแร่ แบบเป็นมหาลัยเหมืองแร่อะไรแบบนี้ แต่นี้มันอ่านว่าท่าแร่เอ้ย แร่แร่ <laughs> มั่วเนี่ย เรามาบอกที่มาของคำว่าท่าแร่กันท่าแร่ ท่าแร่นะครับเป็น ก่อนเริ่มนะครับคือท่าแร่เป็นของจังหวัด เป็นของแบบ ยังไงเดี๋ยวผมหาประวัตินิดนึง ชุมชนบ้านท่าแร่นะครับผมตั้งอยู่ที่ริมทางหลวงแผ่นดินหมายเลข22ครับห่างจากเป็นตัวเมืองสกลนครไปตามถนนสายสกลนคร นครพนมครับถนนนิตโยครับผมนิตโยหรือนิตโยเนี่ยแหละไปประมาณ21กิโลเมตรนะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้เขาจะมาแนวไหนนะครับผม ใครอยากดูแล้วอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งให้ด้วยจะถึง300 Subscribe แล้วตื่นเต้นกันหน่อยฮี แกไม่ได้พักทำธี่หยดนะทุกคนตอนนี้แกทำหนังใหม่มาก่อนนะครับผม ใครพร้อมแล้วเริ่ม3 2 1เริ่มกันได้ครับ
ข้าแต่อัครเทวดา มิคาเอลโปรดปกป้องเรา
เหมือนหนังไอ้ เลือดนอกอะแต่นี่หนังไทยนะทุกคนสร้างมงคลฟิล์ม
ปีศาจ มันใช้ทุกวิถีทาง
ซับมันแปลกๆ
ที่ล่อลวงเราให้ไปสู่ความมืดมิด
มันที่มาเรื่องนี้
จนในที่สุด เราลืมไปแล้วว่า
กินคู่กับแจ็คนะครับผม
แท้จริงแล้ว
รถไฟตัวสำรอง
เราอยู่ในอ้อมกอดของพระเจ้าเสมอ
เอ้ยจะช่วยมาเหรอทุกคน <laughs> ดูไม่ทัน เอ้ยนี่ไง อ๋อ น่ากลัวน่ากลัวครับน่ากลัว
เธอจงเป็นแสงสว่าง
หน้าคุณ
จงนำพวกเขากลับมา
พี่เจมส์หรือเปล่า
ขอให้พระเจ้าคุ้มครอง
พี่เจมส์จริงหรือเปล่า เป็นปู่ อ๋อ7 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ ก็เป็น ตัวอย่างหนังใหม่ชื่อเรื่องว่า ท่าแร่ หรือเนี่ย ท่าแร่ มาดูคอมเมนต์กันนะครับว่าอะไรมั่ง ไม่คำเดียวเจมส์จิหล่อมาก ก็ใครสงสัยนะครับทำไมต้องท่าแร่ครับผมท่าแร่ชุมชนชาวคริสต์ขนาดใหญ่ในสกลนครนะครับผม200 ปีก่อนที่ให้พวกชาวคริสต์ที่หลบหนีการฆ่าคนต่างศาสนามาจากลาวและเวียดนาม มาตั้งรกตั้งหลักตั้งรกตั้งราก ที่นั่นเพราะมันไกลตัวเมืองจะได้นับถือศาสนาเขาต่อครับผมต้องมาต่อมาเลยเป็นชุมชนชาวคริสต์ขนาดใหญ่ของภาคอีสานแต่ที่มันน่าสนใจกว่านั้นคือแถวนั้นมันเป็นชุมภูเขาที่ชาว ผู้ไทยมั้งผมอ่านไม่ออกอาศัยอยู่เยอะมากด้วยความเด่นของเขาคือ การเย้าผีฟ้าอยู่ มันเป็นพิธีการเพื่อรักษาโรคครับ เผื่อใครไม่รู้นะครับผม ชื่อไอ การเย้าผีฟ้านะครับคือพิธี เดี๋ยวผมหาความรู้ได้เลยโอ้เขียนผิด เดี๋ยวผมหาความรู้ให้ฟังเลยอ่ะ การเย้า หาง ผีฟ้า คือ พิธีเย้าก็คือเป็นความเชื่อพิธีกรรมรักษาสุขภาพของคนในชุมชนเป็นการทำเพื่อ พิธีเพื่อติดต่อระหว่างผีกับคนให้ผีช่วยเหลือแก้ปัญหาความเดือดร้อนโดยเฉพาะการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับผม ส่วนการเย้าผีฟ้านะครับ แบบว่าเจ็บป่วยเหมือนกันนะครับผมมีเหตุมาจากความไม่พอใจของผีสางเทวดาหรือผีฟ้าครับผม ติดใจแล้วหนึ่ง มาเป็นสปอนเซอร์ให้ผมได้นะครับนี่ คาบี้นะครับ อาจจะขายของบ่อยเพราะอยากขายสปอนเซอร์เข้าตัวแล้วตอนเนี้ย ไม่มีเงินเลยครับ ตกใจตกใจ เล่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับผมเขาบอกว่าท่าแรกเล่าเรื่องของความศาสนาครับผมเป็นพวกความเชื่อเนาะ ใครเอา ใครมาเอื้อใครไม่เชื่อก็แล้วแต่ครับ แต่เชื่อไหมผมหิวมากตอนเนี้ย ไม่อยู่ไม่หรอ ผมเป็น FC ตัวยงคุณนะตั้งแต่เบอร์เกอร์ ไอ้รสเนี้ยรสเบอร์เกอร์อร่อย เขาบอกว่าท่าแร่ที่ไม่ได้เป็นชื่อแค่ชื่อหนังครับ หนังเรื่องนี้ที่ใช้บ้านท่าแร่ของสกลนครครับชุมชน คาทอลิก ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเป็นฉากหลังทำเสนอเรื่อง เอาง่ายเรื่องนี้แบบ ไม่ได้เป็นแค่ชื่อหนัง เป็นความเลือดด้วย ครับ นี่มีแต่คนชมมีแต่คนชื่นชมพี่เจมส์จินะครับหลังจากที่ทุกคนไปชื่นชมพี่แบรี่หรือณเดชน์แล้วนะครับ นั่นแหละ ถ้าดูผมดูตัวอย่างอะ ผมเห็น อะไรจนหยุดไม่ได้ <laughs> เราเล่นผมเห็นพี่เจมส์จิ เห็นคุณปู่คนที่เล่นเป็น เล่นตัวไหนกันหลายเรื่องเนาะน้องของเอ้ยไม่ใช่น้องของ ไอ ร่างทรงใช่ร่างทรง ธี่หยด แกเล่นแต่หนังแบบ สังเกตไหมคือแกเล่นแต่หนังแบบ อร่อย ไสยศาสตร์มากมนต์ดำมากเลย ดูชื่อแกด้วยชื่ออะไรวะผมอ่านไม่ออก ไม่รู้ว่าเขาเขียนไว้ในนี้หรือเปล่านี่มีพี่เจมส์จิมีนพีรวิทย์ เอกเนตธเนศเอกเนศ แพรวานิชาพัฒน์แพรวานี่ผมชอบมากตั้งแต่ฮอร์โมนแหละ ซึ่งไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่าครับ เช็คก่อนนะทุกคนแพรวา แล้วผมลืมอันนี้เออใช่ ใช่ผมชอบพี่แกตั้งแต่ฮอร์โมน แล้วก็มาเล่นร่างทรงเฮ้ยไม่ใช่ไอเรื่องอะไรวะล่าสุดอะ เทอมสาม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Mister My Nanay แล้วก็ ขนมตรงหน้าผมนะ ขนมคอร์บี้แจ็คครับผม ซึ่งไม่รู้ว่าเขารับสปอนเซอร์อยู่เปล่าแต่ว่า มาเป็นสปอนเซอร์ให้ผมแล้วนะครับผมเป็น FC มานานแล้ว แล้วก็ฝากทุกคนไปซื้อกันเยอะๆของโปรดใครไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าอร่อยมากครับ ขอบคุณครับทุกคน ไปแยะ บายฝากกด subscribe ถึงด้วยนะครับผม เอา ถ่ายตัวไหนเนี่ย